สูตรนี้เป็นสูตรน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ช่วยในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินมีสภาพที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกทำให้ดินมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นวัตถุดิบที่เราเตรียมมาทั้งหมดซึ่งเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลายง่ายต่อการสกัดเอาคุณสมบัติต่างๆออกมาใช้งานหลังจากที่เราหั่นสมุนไพรทั้ง8อย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับนำมาใส่ในภาชนะหมักเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปเมื่อเราเติมจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปต่อไปเราจะเติมน้ำแค่พอท่วมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากที่เราหมักไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่าสีของน้ำหมักจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีฟองอากาศนะครับที่เกิดจากการย่อยสลายการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆซึ่งกลิ่นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมของสมุนไพรต่างๆตัวนี้ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานเราควรที่จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีก่อนแล้วก็เอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานซึ่งการใช้งานของน้ำหมักสมุนไพร8เซียนสูตรนี้นะครับเราจะนำเอาน้ำหมักสมุนไพร8เซียน100 ซีซีนะครับไปผสมกับน้ำอีก10 ลิตรเพื่อที่จะใช้ในการฉีดพ่นพืชผักต่างๆและนอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในการไล่แมลงโดยการอาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยสำหรับการทำน้ำหมักสมุนไพร8เซียนสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรน้ำหมักสมุนไพร8เซียนบำรุงพืชบำรุงดินป้องกันแมลงสูตรนี้เป็นสูตรน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับเป็นทั้งส่วนที่สามารถบำรุงพืชเป็นฮอร์โมนสำหรับพืชช่วยในเรื่องของการบำรุงดินทำให้ดินมีสภาพที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกทำให้ดินมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขับไล่แมลงต่างๆได้ดีน้ำหมักสูตรนี้เป็นสูตรที่เราอาศัยคุณสมบัติของสมุนไพรชนิดต่างๆนะครับถือว่าเป็นน้ำหมักที่สามารถทำเองได้ง่ายแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีวัตถุดิบที่เรานำมาทำนะครับสิ่งแรกก็คือใบชะพูนะครับเราใช้100 กรัมแล้วก็จะมีใบหูเสือหรือเนียมหูเสือ100 กรัมใบขี้เหล็ก100 กรัมใบยี่หร่า100 กรัมสาบเสือ100 กรัมตำลึง100 กรัมโสมไทย100 กรัมและสุดท้ายก็คือผักบุ้ง100 กรัมหัวเชื้อจุลินทรีย์เราจะใช้100 ซีซีนะครับแล้วก็จะมีกากน้ำตาล100 ซีซีน้ำเปล่านะครับเอามาเติมแค่พอท่วมก็พอนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นวัตถุดิบที่เราเตรียมมาทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลายง่ายต่อการสกัดเอาคุณสมบัติต่างๆออกมาใช้งานนะครับตัวนี้เราจะเริ่มจากใบชะพูก่อนนะครับซึ่งคุณสมบัติของใบชะพูนะครับใบชะพูนี่จะเป็นผักพื้นบ้านที่มีน้ำมันหอมระเหยค่อนข้างที่จะมากนะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการไล่แมลงได้เป็นอย่างดีต่อมาก็จะเป็นใบหูเสือนะครับใบหูเสือมีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับสามารถที่จะไล่แมลงได้ดีนอกจากใบหูเสือจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนแล้วนะครับยังมีน้ำมันหอมระเหยที่แมลงไม่ค่อยชอบนะครับให้เราสังเกตดูว่าถ้าเกิดเรามีปลูกใบหูเสือหรือเนียมหูเสือไว้นะครับจะไม่มีแมลงเข้าไปรบกวนต่อมาก็จะเป็นใบขี้เหล็กนะครับ ใบขี้เหล็กถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วที่สามารถที่จะให้ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนสูงนะครับตัวใบขี้เหล็กเนี่ยยังสามารถที่จะช่วยป้องกันแมลงได้นะครับป้องกันแมลงพวกที่เข้ามาทำลายนะครับ ตัวนี้จะมีรสชาติที่ขมนะครับอาศัยความขมของใบขี้เหล็ก ต่อมาก็จะเป็นใบยี่หร่านะครับใบยี่หร่านี่เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะมีน้ำมันหอมระเหยค่อนข้างที่จะมากมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เราก็จะอาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการไล่แมลง ต่อมาก็จะเป็นใบสาบเสือนะครับใบสาบเสือเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้ไล่แมลงได้ดีนะครับ เราก็จะอาศัย น้ำมันหอมระเหยจากใบสาบเสือนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการไล่แมลงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับแมลงจะไม่ค่อยกินใบสาบเสือนะครับเราก็นำมาทำเป็นน้ำหมักนะครับต่อมาก็จะเป็นตำลึงนะครับตัวผักตำลึงหรือผักที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยจะเป็นผักที่มีรสจืดนะครับสามารถช่วยฟื้นฟูสภาพดินให้ดินมีความร่วนซุยปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกได้ดีและก็ยังมีส่วนที่เป็นฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนะครับช่วยในการขยายทางยาวนะครับให้สังเกตให้ดีนะครับผักที่สามารถออกยอดได้ดี และก็ยอดโตไวโตเร็วนะครับตัวนี้จะมีฮอร์โมนส่วนที่เป็นจิบเบอเรลลินค่อนข้างที่จะมากเราสามารถใช้บำรุงพืชได้นะครับตัวนี้บำรุงพืชบำรุงดินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโสมไทยนะครับตัวโสมไทยนี่จะเป็นผักรสจืดเช่นเดียวกันนะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการปรับสภาพดินนะครับเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ได้ดีนะครับตัวนี้ปรับสภาพดินให้มีความร่วนซุย สามารถที่จะเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับโสมไทยจะไม่มีแมลงรบกวน และก็จะทำให้ใบของพืชมีความเขียว สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับสุดท้ายก็จะเป็นผักบุ้งนะครับตัวผักบุ้งเนี่ยจะเป็นผักรสจืดเช่นเดียวกันกับตำลึงแล้วก็โสมไทยนะครับและก็ผักบุ้งเองเป็นผักที่สามารถที่จะออกยอดได้ดี แล้วก็ยอดโตเร็วโตไวนะครับตัวนี้จะมีฮอร์โมนส่วนที่เป็นจิบเบอเรลลินหรือฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการขยายทางยาวได้ดีด้วยนะครับสามารถปรับสภาพดินให้ดีขึ้นได้นะครับ ด้วยผักรสจืดนะครับตัวนี้เราก็หั่นเช่นเดียวกัน หลังจากที่เราหั่นสมุนไพรทั้ง 8 อย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับนำมาใส่ในภาชนะหมักเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปสำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สามารถใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์เจ้าปวกหรือจะเป็น EM ก็ได้ ตัวนี้ใส่เพื่อที่จะทำให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วขึ้น ลดการเน่าเหม็นจากน้ำหมักตัวนี้ใส่ลงไป100 ซีซีนะครับ เมื่อเราเติมจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไป200 ซีซีนะครับตัวกากน้ำตาลเราใส่เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลนะครับ เราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้นะครับ ตัวนี้จะสามารถทำให้จุลินทรีย์ขยายตัวได้เร็วขึ้น หลังจากที่ใส่สมุนไพรทั้งหมดนะครับแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์กากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำแค่พอท่วม เพื่อที่จะให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วน้ำหมักสมุนไพรต่างๆนะครับต้องอาศัยน้ำเป็นตัวช่วยนะครับเติมน้ำเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลละลายหลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดฝานะครับ ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำครับ หลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ยกมาเก็บในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เราจะ ทำการหมักต่อไปนะครับ เป็นเวลา 2 สัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำไว้ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 10 สิงหาแล้วนะครับ หลังจากที่เราหมักไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า สีของน้ำหมักจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับเริ่มเป็นสีน้ำตาลที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอกัน แล้วก็จะมีฟองอากาศนะครับที่เกิดจากการย่อยสลายการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆซึ่งกลิ่นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมของสมุนไพรต่างๆในลักษณะนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานเราควรที่จะคน ให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีก่อนแล้วก็เอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานนะครับนี่นะครับลักษณะของผักสมุนไพรต่างๆก็จะเกิดการย่อยสลายการเปื่อยยุ่ยแล้วซึ่งแตกต่างจากตัวที่เราทำใหม่สำหรับคุณสมบัติของน้ำหมักสมุนไพร8เซียนแบบนี้นะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกลดความเป็นกรดเป็นด่างของดินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ในการบำรุงพืชผักต่างๆได้ดีนะครับมีทั้งส่วนที่เป็นธาตุอาหารหลักแล้วก็ส่วนที่เป็นของฮอร์โมนต่างๆนะครับและนอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในการไล่แมลงโดยการอาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรต่างๆเหล่านี้นะครับไปช่วยในเรื่องของการขับไล่แมลงป้องกันแมลงซึ่งการใช้งานของน้ำหมักสมุนไพร8เซียนสูตรนี้นะครับเราจะนำเอาน้ำหมักสมุนไพร8เซียน100 ซีซีนะครับไปผสมกับน้ำอีก10 ลิตรเพื่อที่จะใช้ในการฉีดพ่นพืชผักต่างๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเตรียมแปลงปลูกต้องการเตรียมหลุมปลูกหรือ กรณีที่เราต้องการปรับสภาพดินเราสามารถที่จะใช้เข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็น 200-300 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ซึ่งในการใช้ในการปรับสภาพดินเราจะผสมใส่บัวรดน้ำแล้วก็ทำการลดลงบริเวณที่เราต้องการปรับสภาพนะครับสำหรับวิธีการใช้ในการไล่แมลงนะครับสำหรับคนที่ปลูกผักปลูกพืชต่างๆเนี่ยเราก็ใช้100 ซีซีผสมกับน้ำ10 ลิตรใช้ในการฉีดพ่นเช่นเดียวกันนะครับควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นเพื่อที่จะเป็นการไล่และป้องกันแมลงที่ออกหากินกลางคืนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านสนใจในการทำน้ำหมักสมุนไพร8เซียนนะครับโดยการอาศัยคุณสมบัติของสมุนไพรที่มีอยู่ภายในสวนของท่านก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสมุนไพรได้ตามที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงดินหรือใช้ในการไล่แมลงใช้ในการฟื้นฟูสภาพดินบำรุงพืชผักต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการทำน้ำหมักที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างครอบคลุม สำหรับการทำน้ำหมักสมุนไพร8เซียนสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ